ดิฉันและน้องๆได้สร้างพระพุทธรูปปิดทองหน้าเพชร ทบ30 นิ้ว ถวายเป็นพุทธบูชาไว้ที่วัดท่าซุง ตอนถวายหลวงพ่อให้พรว่าขอให้รวยทุกคนรวยเท่าพระพุทธเจ้านะลูก จึงกราบเรียนถามหลวงพ่อว่ารวยเท่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาจะรวยกันแบบไหนเจ้าคะ นี่หนักเลยเดียว
จะเอาแบบไหนล่ะ จะแบบทรัพย์มากแล้วใจกิเลสหมด
เอา โอ้ตอนนี้เอาทรัพย์ก่อนดีกว่า แล้วกิเลสไว้ทีหลังแล้วกัน เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ
เรียกว่าพระเจ้าที่รวยมากเพราะกิเลสหมดนะ
ครับครับครับ
เรียกว่าพระเจ้าแต่ใครบอกไม่มีทรัพย์สินนั้นไม่ถูกหรอก ที่นั่งอยู่ที่เนี่ยทรัพย์ที่นำมาทั้งหมดเป็นของพระเจ้าทั้งหมดนะ
ครับครับครับ
ฉันไม่คิดว่าเป็นของฉัน พระเจ้าเสด็จไปที่ไหนไม่เคยจน อย่างวิหารแต่หลังเขาสร้างให้ราคาเท่าไหร่ใช่ไหม
อ๋อ ครับครับ
แต่พอสุขัน เจเนี่ยวิหารเนี่ย
ครับ
มีสาขานะ ในวิหารของนางวิสาขาเฉพาะผ้าผืนเดียวก็เลยกัน ผ้าปูผืนเดียวในความจริงผ้ามาก ที่เพื่อนของนางวิสาขาคนหนึ่งมีผ้าผืนหนึ่งราคา200,000 นะใช่ไหม
ครับครับ
ถามนางวิสาขาว่าจะปูในวิหารได้ไหม นางวิสาขาก็บอกว่าผ้าที่ไหน ผ้าราคาต่ำกว่านี้ก็ปูได้หยิบขึ้นออกมาแล้วก็ปูลงไป ความจริงคนนั้นไปดูแล้วผ้าทั้งหมดที่เขาปูราคามันเกินนั้น
อ๋อ
เป็นไหมล่ะ
ครับครับ
นั่นเฉพาะผ้าปูนรองนั่งนะ
อ๋อ
ก็รู้ความพระเจ้าที่มีทรัพย์สินมาก
ครับครับ
ราคาเป็นแรกเป็นล้านล้านโกด
โอ้โห
เอาแบบนั้นก็แล้วกันนะ
ครับครับ
ถ้ามันมากเกินไปแบ่งยกทรงบ้าง
โอ้รวยเป็นล้านล้านโกรธนะ
ใช่ใช่
โกรธนะ
อะไรนะ
โกรธอะไร
โกรธใจกระดูก
ไม่รวยแบบโกรธเข้ากระดูกก็ไม่ไหวเลย อ๋อรวยเป็นล้านล้านโกรธ